หน่วยการเรียนรู้การสืบพันธุ์ของมนุษย์และสัตว์ เรื่องการตั้งครรภ์และการคลอด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนวิทยาศาสตร์ โดยวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการคลอด แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับขั้นตอนการสืบพันธุ์ เริ่มจากการที่เซลล์อสุจิเดินทางเข้ามาในระบบทางเดินของเพศหญิง แล้วเกิดการคัดเลือกจากธรรมชาติ โดยเซลล์อสุจิที่แข็งแรงและเดินทางมาอย่างรวดเร็ว จะสามารถเข้าผสมพันธุ์กับเซลล์ไข่ได้เพียงเซลล์เดียว แล้วเกิดเป็นไซโกต จากนั้นเซลล์ไซโกตจะมีการเพิ่มจำนวน และมีการเปลี่ยนแปลงขนาดของเซลล์ เพื่อพัฒนาเป็นเนื้อเยื่อ และเป็นอวัยวะ และระบบอวัยวะของสิ่งมีชีวิตตามลำดับ เมื่อรู้จักกับในส่วนของเซลล์สืบพันธุ์กันไปแล้ว เรามาดูในส่วนของการตั้งครรภ์กันบ้างนะคะ การตั้งครรภ์คือการเปลี่ยนแปลงภายในเซลล์ไข่ที่ได้รับการผสมกับเซลล์อสุจิ แล้วเกิดกระบวนการต่างๆภายในเซลล์ไข่จนเป็นชีวิตใหม่ ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนของการปฏิสนธิ คือนิวเคลียสของเซลล์ไข่รวมกับนิวเคลียสของเซลล์อสุจิ ภายในเวลา 10-12 ชั่วโมง ไข่ที่ปฏิสนธิแล้วจะพัฒนาไปเป็นไซโกต ไซโกตจะแบ่งเซลล์จาก1เซลล์เป็น2เซลล์ จาก2เซลล์เป็น4เซลล์ แบ่งต่อไปเรื่อยๆ จนเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียกว่า เอมบริโอ เอมบริโอจะเคลื่อนที่ไปฝังตัวที่ผนังมดลูก ซึ่งหนาตัวขึ้นเพื่อรองรับการฝังตัวของเอมบริโอภายใน 7 วัน และเสร็จสมบูรณ์ภายใน 10 วัน ในขั้นตอนต่อมาจากนี้ จะเป็นขั้นตอนในส่วนการพัฒนาของเอมบริโอดังนี้ค่ะ ในสัปดาห์ที่ 3 ของการตั้งครรภ์ เอมบริโอจะเริ่มมีหัวใจ สมอง ไขสันหลัง มาถึงสัปดาห์ที่ 4-5 เอมบริโอจะเริ่มมีตา ปุ่มแขน และขา จากนั้นในสัปดาห์ที่ 6 จะเป็นพัฒนาการของเอมบริโอในส่วนของการเริ่มมีหูค่ะ ในสัปดาห์ที่ 7 เอมบริโอจะเริ่มมีเพดานในช่องปาก ในสัปดาห์ที่ 8 เอมบริโอจะเริ่มมีอวัยวะเพศภายนอกปรากฏ โดยระยะนี้ เอมบริโอจะเริ่มมีลักษณะต่างๆเหมือนมนุษย์ เราจะเรียกเอมบริโอระยะนี้ว่าฟีตัส ซึ่งจะมีพัฒนาการมาเรื่อยๆจนถึงประมาณสัปดาห์ที่ 38 หรือ 280 วัน ในขั้นตอนสุดท้าย ทารกจึงคลอดออกมา และเพื่อให้เพื่อนๆเกิดความเข้าใจในกระบวนการเปลี่ยนแปลงของเอมบริโอ เรามีภาพขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเอมบริโอมาให้ดูกันค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ จากขั้นตอนการสืบพันธุ์มาสู่ขั้นตอนการตั้งครรภ์ คราวนี้ได้เวลาของขั้นตอนที่ทารกน้อย จะคลอดออกมาลืมตาดูโลกแล้วล่ะค่ะ อย่ารอช้า เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การคลอดนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิง หรือมดลูก ที่มีการฝังตัวของตัวอ่อน ในแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านไป เอ็มบริโอจะมีการเจริญพัฒนา เปลี่ยนแปลงตามรูปแบบของการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต คือเพิ่มจำนวนเซลล์ เปลี่ยนแปลงรูปร่างเซลล์ และทำหน้าที่เฉพาะอย่างในแต่ละกลุ่มเซลล์ หรือเนื้อเยื่อนั่นเอง จนในที่สุดก็จะได้สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันใหม่ขึ้นมาค่ะ เมื่อทารกเจริญในครรภ์ 280 วัน ก็จะถึงกำหนดคลอด การคลอดลูกเมื่ออายุครรภ์ได้ประมาณ 38 สัปดาห์ ในขั้นตอนการคลอดนั้น ต่อมใต้สมองจะหลั่งฮอร์โมนชื่อ ออกซิโทซิน ไปกระตุ้นให้มดลูกบีบตัวอย่างแรง ร่วมกับการหดตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้อง ทำให้ปากมดลูกเปิด และดันทารกออกมาทางช่องคลอดได้ในที่สุดค่ะ การคลอดของคนมีปัจจัยหลายประการที่ทำให้อายุครรภ์สิ้นสุดตามปกติ ได้แก่ อายุของทารกในครรภ์ที่พัฒนาเต็มที่แล้ว ทารกต้องการพื้นที่ อาหาร อากาศที่เพียงพอในการเจริญเติบโต รวมถึงปริมาณของฮอร์โมนที่ควบคุมการตั้งครรภ์ที่หมดลง ดังนั้น ร่างกายจึงมีการหลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่งชื่อว่า ออกซิโทซิน กระตุ้นให้กล้ามเนื้อมดลูกบีบตัว กล้ามเนื้อหน้าท้องหดตัว ปากมดลูกขยายเปิด ทำให้ทารกคลอดออกมาได้ค่ะ ส่วนปัจจัยที่ทำให้อายุครรภ์สิ้นสุดก่อนเวลาอันควรได้แก่ ถุงน้ำคร่ำแตกออกก่อนกำหนดคลอด อุบัติเหตุต่างๆ เช่น การหกล้ม ลื่นล้ม กระแทก ทำให้เกิดการบีบตัวของกล้ามเนื้อมดลูก รวมไปถึงการที่ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนผิดปกติ ทำให้ไม่สามารถควบคุมการตั้งท้องได้ และกล้ามเนื้อมดลูกเกิดการบีบตัว ขับตัวอ่อนออกก่อนกำหนดค่ะ หลังจากคลอดทารกในครรภ์ออกมาแล้ว เรามาดูกันต่อนะคะว่า มารดาหลังคลอดนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ หลังจากที่มารดาคลอดทารกได้ 2-3 วัน มารดาจะผลิตน้ำนมน้ำเหลือง ซึ่งเป็นน้ำนมชุดแรกที่ร่างกายของมารดาผลิตขึ้น ซึ่งมีประโยชน์และช่วยสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับทารกหลังคลอด ต่อมาประมาณ 3-4 วัน มารดาจะเริ่มมีน้ำนมธรรมดา ซึ่งทารกควรได้ดื่มน้ำนมมารดาตั้งแต่แรกคลอด จนถึง 6 เดือนเป็นอย่างน้อยนะคะ นั่นแน่ เพื่อนๆเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมต้องให้ทารกดื่มนมมารดาตั้งแต่คลอดจนถึง 6 เดือน ไปถามพี่ยูเรนัสเพื่อให้หายสงสัยกันเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับบทเรียนเรื่องการตั้งครรภ์และการคลอดแล้วนะคะ พบกันอีกครั้งในตอนต่อไป พร้อมเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ ส่วนจะเป็นบทเรียนเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ